ในทุกความเจ็บปวด มีบทเรียน ในทุกอุปสรรค มีอุปกรณ์ ในทุกคำสาป มีคำสอน และในทุกภาระ มีพลัง นี่คือข้อคิดจากขุนเขา ขอให้คุณมีชีวิตที่สุขสงบและทรงพลัง สวัสดีครับ